สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จากสนามหลวงสู่สนามหวง เมื่อการเมืองถูกไล่ออกจากพื้นที่สาธารณะ หลังแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นำโดยพริษฐ์ ชิวารักษ์ และปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แกนนำสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย รวมทั้งภานุพงศ์ จาดนอก ประธานกลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตย ประกาศชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ในชื่อ สิบเก้า กันยา ทวงอำนาจคืนราษฎร เตรียมพร้อมเคลื่อนขบวน เข้ายึดพื้นที่สนามหลวง ปักหลักค้างคืน หากมวลชนล้นพื้นที่มหาวิทยาลัย นำมาสู่การตั้งคำถามว่า พื้นที่สนามหลวงเป็นของใคร และใช้ในการชุมนุมทางการเมืองได้หรือไม่ แม้สนามหลวงจะเป็นโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนแล้ว ตั้งแต่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ หากสถานะโบราณสถานนี้ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ในการดูแลรักษา แต่ไม่กระทบต่อการใช้ประโยชน์ร่วมกันของประชาชน เห็นได้จากระเบียบกรุงเทพมหานคร ว่าด้วยการใช้ การบำรุง และการดูแลรักษาพื้นที่ท้องสนามหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังกำหนดให้สนามหลวงเป็นพื้นที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปใช้ เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ และออกกำลังกาย รวมถึงใช้เพื่อจัดงานพระราชพิธี งานรัฐพิธี งานประเพณีสำคัญของชาติ โดยหน่วยงานรัฐ และการจัดการแข่งขันกีฬาไทยประจำปี เดิมสนามหลวงเป็นพื้นที่สาธารณะ เปิดให้ประชาชนเข้าใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทว่าหลังจากปิดปรับปรุงภูมิทัศน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยใช้งบกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท สนามหลวงโฉมใหม่ก็มาพร้อมรั้วเหล็กล้อมรอบ และกำหนดเวลาปิดเปิด ตามมาด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางเท้าอีกครั้ง ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนประชาชนแสดงความไม่พอใจที่ไม่สามารถใช้ทางเท้ารอบสนามหลวงได้ แต่ผอ.เขตพระนครชี้แจงผ่าน Daily News ว่าจริงๆแล้วบริเวณทางเท้ารอบสนามหลวงนั้นไม่ได้เปิดให้ผู้คนสัญจรและมีการวางแผงกั้นมานานแล้ว เพราะพื้นที่ดังกล่าวจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการทำกิจกรรมพระราชพิธีต่างๆ จึงต้องทำการกั้นไว้ อีกทั้งป้องกันคนจรจัดที่จะเข้าไปนอนในพื้นที่สนามหลวงอีกด้วย แสดงให้เห็นว่าแม้สนามหลวงจะยังเป็นพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันในทางกฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติกรุงเทพมหานครกำลังจำกัดการใช้ประโยชน์สนามหลวงของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านการปรับปรุงภูมิทัศน์นอกจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้ว ในแง่ของการเป็นพื้นที่ทางการเมือง สนามหลวงเคยเป็นพื้นที่ชุมนุมทางการเมือง ตั้งแต่อดีตจนถึงไม่กี่ปีมานี้ เช่น สอง มีนาคม สองพันห้าร้อย ประชาชนรวมตัวประท้วงการเลือกตั้งสกปรก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ศูนย์นิสิตเปิดอภิปรายเรื่องถังแดง เรียกร้องให้รัฐบาล ยุบกอรมน ยุติการสังหารประชาชน สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประชาชนชุมนุมต่อต้านการกลับเข้าประเทศของพระถนอม สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประชาชนชุมนุมต่อต้านการสืบทอดอำนาจของพลเอกสุจินดาคราประยูร หัวหน้าคณะรัฐประหาร ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กลุ่มพันธมิตรชุมนุมไล่ทักษิณชินวัตร และต่อต้านระบอบทักษิณ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เครือข่าย สิบเก้า กันยาต้านรัฐประหาร และกลุ่มอิสระอื่นๆ จัดชุมนุมทุกวันอาทิตย์ ต่อต้านการรัฐประหารของคมช ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นปก หรือภายหลังคือนปช ชุมนุมต่อต้านรัฐประหาร สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนเสื้อแดงชุมนุมเพื่อยื่นถวายฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษ ให้แก่ทักษิณชินวัตร สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชุมนุมเรียกร้องให้ยุบสภา ทั้งกรุงเทพมหานครยังส่งเสริมให้ใช้พื้นที่เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ ความรับผิดชอบและจิตสำนึกในเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามระเบียบของกรุงเทพมหานครว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการขอใช้พื้นที่สนามหลวงเพื่อจัดกิจกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก่อนระเบียบนี้จะถูกแก้ไขในยุคหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและห้ามใช้จัดงานที่มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมมีผลบังคับใช้เมื่อ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างไรก็ตามแม้ระเบียบจะห้ามแต่ในความเป็นจริงก็ยังมีการชุมนุมทางการเมืองในพื้นที่สนามหลวงอีกหลายครั้งบางครั้งปักหลักเป็นเวลาหลายเดือนโดยยังไม่พบข้อมูลการดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกโบราณสถานแต่อย่างใด เช่น สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ชุมนุมต่อต้านการพิจารณาคดีปราสาทพระวิหารของศาลโลก และไล่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร สิบเจ็ด มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก กลุ่มคนไทยรักชาติรักแผ่นดิน และกลุ่มพลังธรรมาธิปไตย ชุมนุมขอนายกพระราชทาน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กปปส.ชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรม หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชาชนจัดกิจกรรม รำลึกเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดวันแรงงานแห่งชาติปีล่าสุดที่สนามหลวง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ